I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ทีมงานช.กรเดชต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจให้เราได้บริการและร่วมเดินทางไปกับเรา ทีมงานช.กรเดชทัวร์ค่ะ ก่อนที่รถบัสคันนี้จะเคลื่อนออกไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถกันค่ะ
รถบัสคันนี้นะคะ ชื่อว่าบัสซุปเปอร์แมนค่ะ paint ลายซุปเปอร์แมนนะคะ เป็นรถ 2 ชั้นค่ะ มีล้อทั้งหมด 8 ล้อนะคะ ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันค่ะ บริษัทเรานะคะจะใช้ยางใหม่ทั้งหมดค่ะ ไม่ใช่ยางถอดหรือยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางหน้าเราใช้ยี่ห้อมิชลินค่ะ รถบัสคันนี้นะคะ จะใช้ยางอยู่ 3 ยี่ห้อค่ะ คือ Bridgestone Maxxis และมิชลินนะคะ ส่วนล้อหลังรถบัสคันนี้เราใช้ยี่ห้อ Bridgestone และ Maxxis ค่ะ รถบัสคันนี้นะคะ จะมีวาล์วประตูลมฉุกเฉินภายนอกอยู่ 2 บานค่ะ อยู่ทางด้านหน้านะคะ และตรงกลางค่ะ วิธีการเปิดนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการเปิดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เปิดฝาขึ้นค่ะ หมุนวาล์วตามเข็มนาฬิกานะคะ รอจนสิ้นเสียงลมประตูก็จะตกค่ะ เมื่อประตูตกแล้วลูกค้าสามารถใช้มือดึงเปิดประตูค่ะ ประตูกลางนะคะ ก็จะทำเช่นเดียวกันกับประตูหน้าเลยค่ะ
I know you're somewhere out there, somewhere far away.
บัสซุปเปอร์แมนคันนี้นะคะ จะมีประตูทางออกทั้งหมด 5 บานค่ะ อยู่ตรงจุดไหนบ้างเรามารับชมกันเลยค่ะ บานแรกนะคะ จะอยู่ข้างเบาะคนขับค่ะ วิธีการเปิดนะคะ ให้ลูกค้านะคะดันลูกบิดลงค่ะผลักประตูออกนะคะ และสามารถหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ บานที่2นะคะ จะเป็นบันไดทางขึ้นลงด้านหน้าตัวรถค่ะ จะมีวาล์วนะคะ อยู่ตรงบันไดค่ะ วิธีการใช้นะคะ ให้ลูกค้าหมุนวาล์วตามเข็มนาฬิกาค่ะ รอจนสิ้นเสียงลมนะคะ ประตูก็จะตกค่ะ เมื่อประตูตกแล้วลูกค้าสามารถใช้มือผลักประตูนะคะ และหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ บานที่ 3 นะคะ จะเป็นประตูทางขึ้นลงตรงกลางรถค่ะ จะมีวาล์วนะคะ อยู่ตรงบันไดค่ะ วิธีการใช้นะคะ ให้ลูกค้าหมุนวาล์วทวนเข็มนาฬิกาค่ะ รอจนสิ้นเสียงลมนะคะ ประตูก็จะตกค่ะ เมื่อประตูตกแล้วลูกค้าสามารถใช้มือผลักประตูออกนะคะ และหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ประตูบานที่ 4 นะคะ จะอยู่ซ้ายมือด้านท้ายรถค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ จะติดสติกเกอร์คำว่าประตูฉุกเฉินนะคะ และจะมีป้ายไฟทางออก exit ค่ะ วิธีการใช้นะคะ ให้ลูกค้าเปิดฝาลงค่ะ ดันลูกบิดขึ้นนะคะผลักประตูออกค่ะ และสามารถหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ประตูฉุกเฉินบานที่ 5 นะคะ จะอยู่ข้างห้องน้ำด้านล่างกลางรถค่ะ วิธีการเปิดนะคะ ให้ลูกค้าเปิดฝาออกค่ะ ดันลูกบิดขึ้นนะคะ ผลักประตูออกค่ะ และสามารถหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ วิธีการใช้เข็มขัดนิรภัยนะคะ ให้ลูกค้านะคะ กดที่ปุ่มสีแดงเพื่อปลดเข็มขัดค่ะ นั่งลงที่ที่นั่งของท่านนะคะ และรัดเข็มขัดผ่านเอวค่ะ ดึงสายให้พอดีตัวนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการลุกออกจากที่นั่ง ให้กดที่ปุ่มสีแดงค่ะ เข็มขัดก็จะเด้งออกนะคะ เมื่อเข็มขัดเด้งออกแล้ว ท่านสามารถลุกออกจากที่นั่งของท่านได้เลยค่ะ และขอได้โปรดให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ รัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งก่อนที่รถบัสคันนี้จะเคลื่อนออกไปค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ ในห้อง VIP ของเรานะคะ จะมีทางออกฉุกเฉินอยู่ทั้งหมด 2 ทางค่ะ วิธีสังเกตนะคะ จะติดสติกเกอร์คำว่าทางออกฉุกเฉินค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจก temper ค่ะ เมื่อกระจกแตกออกเป็นเม็ดข้าวโพดแล้วนะคะ จะไม่บาดเนื้อตัวค่ะ ทางด้านบนนะคะ ก็จะมีกระจกทางออกฉุกเฉินอยู่ทั้งหมด 2 บานเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ และทางด้านขวามือค่ะ วิธีการใช้นะคะ ให้ลูกค้าดึงค้อนออกมาค่ะ เคาะที่มุมทั้ง 4 มุมนะคะ ของกระจกค่ะ และตรงกลาง เมื่อกระจกแตกออกแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ รถบัสคันนี้นะคะ จะติดตั้งถังดับเพลิงไว้ทั้งหมด 5 จุดค่ะ อยู่ตรงจุดไหนบ้างเรามารับชมกันเลยค่ะ จุดที่ 1 นะคะ จะอยู่ข้างเบาะคนขับค่ะ จุดที่ 2 นะคะ จะอยู่ตรงบันไดทางขึ้นลงด้านหน้าตัวรถค่ะ จุดที่ 3 นะคะ จะอยู่หลังเบาะด้านท้ายรถค่ะ จุดที่ 4 นะคะ จะอยู่ตรงบันไดทางขึ้นลงตรงกลางรถค่ะ จุดที่ 5 นะคะ จะอยู่หน้าห้องน้ำด้านล่างค่ะ บริษัทของเรามีเจ้าหน้าที่ TSM ซึ่งเป็นบุคลากรในการจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง หนึ่งในนั้นคือนายโรจนินสินประสิทธิ์กุลค่ะ โดยมีหน้าที่จัดการด้านความปลอดภัย และตรวจความพร้อมของรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งค่ะ บริษัทของเรานะคะ มีการอบรมพนักงานอยู่สม่ำเสมอ เรื่องความปลอดภัยและการใช้ถังดับเพลิง กรณีมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะ เรามาดูการสาธิตวิธีใช้ถังดับเพลิงจากเจ้าหน้าที่ TSM กันค่ะ
ต่อมานะครับเราจะมาสาธิตการใช้ถังดับเพลิงนะครับ ก่อนที่จะมาใช้กันถังดับเพลิงนะครับ บริษัทของเรามีการตรวจสอบถังดับเพลิงอยู่ตลอดเวลา ดูง่ายๆเลยนะครับ เกถังดับเพลิงนะครับ จะชี้ตัวสีเขียวก็คือถังดับเพลิงใช้งานได้ปกติ และจำนวนเชื้อเพลิงเต็ม แล้วก็บริษัทของเราจะมีการเขย่าถังดับเพลิงอยู่ตลอดทุกๆ 7 วันนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าถังดับเพลิงของเราใช้งานได้ปกตินะครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทาง แล้วก็การใช้ถังดับเพลิงนะครับจำขึ้นต้นด้วยง่าย ๆเลยนะครับ ดึงปลดกดสายนะครับ อันดับแรกนะครับ ดึงนะครับ ดึงตัวนี้มานะครับ ดึงแล้วก็เปิด แล้วก็ปลดนะครับปลดสลักนะครับ ดึงขึ้นมาเลยครับปลดสลัก แล้วก็กด แล้วก็สายนะครับ สาย ดึงปลดกดสายนะครับ ง่าย ๆนะครับ
บริษัทของเรามีการอบรมพนักงานทุกคนเรื่องเครื่องยนต์ หากมีเครื่องยนต์ขัดข้อง พนักงานของเราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขณะเดินทางได้ค่ะ บริษัทของเรานะคะจะมีเจ้าหน้าที่ TSM และช่างชำนาญการ คอยตรวจเช็คสภาพของยางรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งค่ะ ลูกค้าจึงไว้วางใจและมั่นใจเรื่องความปลอดภัย เดินทางไปกับเราปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปเราในวันนี้ ถ้าหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want.